คราวนี้เรามาดูในส่วนของพระองค์ครูกันบ้างนะครับ วันนี้นำในส่วนขององค์ครูมานะครับขอเปลี่ยนมูลค่านิดหนึ่งองค์ครูไม่ได้ราคานี้นะครับ ก็ราคาในส่วนขององค์ครูนะครับ นะครับพระองค์ครูนะครับ เป็นพระที่ท่านหลวงวิจารณ์เจรนัยนะครับท่านเก็บบูชาไว้แยกส่วนตัวต่างหากนะครับ ก็ มีที่ผมเนี่ยไม่เยอะนะครับก็ถือโอกาสนำมาแบ่งปันให้นะครับ ราคาตั้งจริงนะองค์หนึ่ง20 ล้านนะครับสำหรับองค์นี้ให้บูชาที่1 ล้านบาทนะครับด้านหน้าและด้านหลังครับ <coughs> องค์ครูนี่สวยทุกองค์เลยนะฮะผมเห็นแล้วแบบโอ้โหคลาสสิกจริงๆอันนี้เป็นพิมพ์นิยมนะครับ ด้านข้างเนี่ยรอยหนอนด้นนะฮะ เห็นไหมครับรอยหนอนด้นโอ้ขอเข้ามาครับ รอยหนอนด้นนะครับ เดี๋ยวดูเข้ากล้องกำลังขยายสูงนะครับ เนื้อหามวลสารนี่แบบสุดๆจริงๆนะครับเพราะว่า เป็น หอยเบี้ยแล้วนะฮะเป็นเบี้ยที่ ใช้ในการแลกเปลี่ยนนะครับ นี่คือพระองค์ครูนะฮะชัดเจนนะครับสวยงามมากนะครับ มวลสารเนี่ยเห็นเด่นชัดเลยนะฮะรอยเด่นขึ้นมาเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดินเจ็ดโป่งดินเจ็ดป่าดินเจ็ดท่าดินเจ็ดสะ ผงช็อกผงพุทธคุณนะครับ สวยสมบูรณ์นะครับ สุดๆจริงๆนะครับ ท่านใดชื่นชอบก็ติดต่อเข้ามาได้เลยคราวนี้นะครับขอปิดท้ายด้วยนะครับในส่วนของ องค์ครูนะครับผมขอโทษทีผมมีองค์ครูเตรียมมาอีก3องค์นะครับ องค์ครูองค์นี้เป็นองค์ที่2นะครับด้านหน้าและด้านหลังครับ เดี๋ยวให้จบองค์ครูก่อนแล้วกันขอปิดท้ายด้วยพระทองคำนะครับ ไม่ใช่เปียกทองคำนะฮะเป็นทองคำเลยนะครับทางศูนย์พบเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน โอ้โหเนื้อแบบสุดๆเลยนะฮะองค์นี้สวยจริง อันนี้อยู่ในกลุ่มของพิมพ์ใหญ่ ด้านหลังนะครับ ก็ ไว้นิดนึงแล้วกันนะครับ ท่านใดชอบองค์นี้ก็สแกน QR Code เข้ามาได้เลยนะครับ อีกหนึ่งองค์นะครับ เป็นพิมพ์ JD นะครับ อันนี้เป็นองค์ครูนะครับ ด้านหน้าด้านหลัง โอ้โหเนื้อสวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหลังครับ นะครับเนื้อหามวลสารจัดเต็มจริงๆนะครับนี่คือวัดระฆัง โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ โอ้มีองค์ครูอีกสักหนึ่งองค์นะครับโอ้นะครับหลุด อีกหนึ่งองค์นะฮะอันนี้เป็นองค์ครูนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับองค์นี้สวยมากนะครับหนักแน่นสมบูรณ์นะครับ นี่คือองค์ครูนะฮะองค์นี้พระกันสวยมากนะครับ นี่เขาเรียกว่าช้างเผือกจริงๆนะครับในส่วนของ องค์ครูนะครับ ก็ท่านใดชื่นชอบนะครับก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับองค์ครูมีไม่เยอะนะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับ ต้องบอกว่าสวยสมบูรณ์จริงๆนะครับ โอเคนะครับสำหรับในส่วนของพระองค์ครูของท่านหลวงวิชาญเชลไนย คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของปิดท้ายด้วยนะครับ
และตอนนี้นะคะ ทางสาขาชลบุรีนะคะ เป็นสาขาที่ใกล้กรุงเทพที่สุดนะคะ ก็ทำการเปิดให้ท่านสมาชิกนะคะ แล้วก็คุณลูกค้าทั่วๆไปนะคะ สามารถเดินทางเข้ามาเยี่ยมชม ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกเก่าหยกโบราณนะคะ รวมถึง พระสมเด็จนะคะ ในกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ แถมยังมีห้องอยู่ดีมีสุขนะคะ ก็คือมากราบสักการะ รูปเหมือนนะคะ ของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี หลวงปู่ทวดนะคะ แล้วก็พระเกจิดังๆอีกหลายท่านนะคะ โดยชั้นที่1นะคะ เราก็จะมีบริการนะคะ ทั้งอาหารเช้าและเครื่องดื่มนะคะ หลากหลายเยอะแยะมากมายนะคะ อร่อยทุกเมนูเลยนะคะ ก็อยากจะเรียนเชิญทุกท่านนะคะ เราเปิดร้านตั้งแต่ 7 โมงเช้านะคะ บรรยากาศข้างในก็สบายๆ เป็นกันเอง แอร์เย็นฉ่ำๆนะคะ เราสไตล์การตกแต่งร้านก็นะคะ เรียบๆง่ายๆ สไตล์โมเดิร์นนะคะ โดยทางร้านเราจะยึดคอนเซปต์ของท่านประธานศูนย์นะคะ ก็คือสะอาดระบบระเบียบและพัฒนานะคะ ทางร้านจะเน้นความสะอาดเป็นหลักนะคะ ความสะดวกสบายนะคะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ เราก็ใช้วัตถุดิบที่มีคุณภาพนะคะ เพราะว่าเราใส่ใจในคุณภาพของเครื่องดื่มและอาหาร เพราะทุกคนที่เข้ามานะคะ ก็ต้องการมารีแลกซ์ผ่อนคลายนะคะ ได้มาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆ อาหารรสชาติดีๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่ร้านเราตระหนักถึงค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ด้านในก็ยังมีมุมนะคะสำหรับครอบครัวสามารถมานั่งทานอาหารรับเครื่องดื่มด้านในได้นะคะ บรรยากาศของเรานะคะ โดยเฉพาะอาหารที่นี่รสชาติอาหารนะคะ อร่อยมากค่ะ อยากให้มาลองชิมกันนะคะ แล้วก็ด้านในก็ยังมี ที่นั่งทานอาหาร แล้วก็ มีภาพทอทางก้านะคะ อายุหลักร้อยปีให้ชมด้วยนะคะ มีให้สแกน QR code นะคะ จะได้ทราบประวัติว่าที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะคะ เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ก็ยังมีก้อนหยกดิบนะคะ ที่ท่านเห็นอยู่นี่เป็น หยก Natural Nephrite นะคะ หยกจีนนะคะ เป็นก้อนหยกดิบที่ยังไม่ผ่านการเจียระไนนะคะ แล้วก็ยังมีตู้นะคะ ตู้หยกไทเอ อันนี้เป็นมุมไทเอนะคะ ด้านบนนะคะก็ยังมี พิพิธภัณฑ์หยกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหยกผักกาด หยกหมูสามชั้นตาประทับฮ่องเต้นะคะ หยกเก่าโบราณอายุ หลักหลายพันปีมาให้ชมนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ ก็ยังให้ท่านได้มากราบสักการะนะคะ รูปเหมือนนะคะ สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีหลวงปู่ทวด เท่านั้นยังไม่พอนะคะ ก็ยังมีหลวงพ่ออยู่ดีมีสุขเงินทองเพิ่มพูน จงรวยมั่นคงมาให้เรากราบสักการะขอพร นะคะ แล้วก็ด้านบนนะคะ ก็ยังเป็นการเปิดกุท่านหลวงวิจารณ์เจียรนัยนะคะ มีพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ หลากหลายเนื้อหลากหลายแม่พิมพ์นะคะ แล้วก็ยังมีหลวงปู่ทวด พระกิ่งปวเรศอีกเยอะแยะมากมายนะคะ ท่านใดที่มาที่ชั้นนี้เนี่ยไม่อยากจะลงกันเลยทีเดียวค่ะ ยิ่งเดินยิ่งเพลินนะคะ ได้ความรู้ด้วยนะคะ แล้วก็มีพระหลากหลายพิมพ์ที่เรายังไม่เคยเห็นนะคะ ถือว่าห้องนี้เนี่ย คุ้มค่ามากๆอะค่ะ วิจิตรงดงามตะการตานะคะ อยากเชิญชวนนะคะ ให้ท่านสมาชิกนะคะ เดินทางมาที่สาขาชลบุรีกันเยอะๆนะคะ แล้วก็ถ้าท่านใดที่ชมคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ จะได้มีท่านสมาชิกหลายๆท่านมารู้จักกับสาขาชลบุรีมากขึ้นค่ะ และทางสาขาชลบุรีนะคะ ยังมีการไลฟ์สดเกี่ยวกับการประมูลพระสมเด็จวัดระฆังนะคะ ทุกวันศุกร์เวลา1ทุ่มตรงนะคะ ส่วนการประมูลหยกนะคะ อัญมณีหยกสวยๆนะคะ ก็จะเป็นวันเสาร์1ทุ่มตรงเช่นกันค่ะ การไลฟ์สดนี้สามารถชมได้ทางช่องทางเพจ Facebook Live นะคะ หรือชมย้อนหลังได้ที่ช่อง YouTube นะคะ ชื่อช่องว่าศูนย์มหาสมบัติ 3 แผ่นดิน สาขาชลบุรีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ